Реально красиво. Мне нравится, я не знаю, как вам. Виды такие, они просто красавцы, просто лучшие. Просто великолепные рубашки. Стильно реально. Просто нереально. Я, кажется, ребята, реально очень люблю Китай и Азию. <laughs> Мне надо оставаться здесь, вот с этим братом. Здесь все прям круто делается. Мы себе сфоткали птицу. Спевает миллион. Пошли. Кстати, себя зарядил уже. Сейчас это сделаем где-то здесь. И потом мы пойдем на китайский улице. Господи, господи. Мне сил просто нету это сделать. Все, что угодно, но только не это. Бля, это красиво. Блин, очень круто, реально. Смотрите, какие они красивые. Красивые, реально. Я впервые вижу красивых реально поэтому просто
<laughs>
в таких синих очках.
ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับให้กับลูกหลานของพวกเราครับผม
นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ
ใช่
วันนี้นะครับ สวยงามมากนะครับในการแสดง
ใช่ครับ ถือเป็นกำลังใจครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์นะครับ
ปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์
ลำดับต่อไปก็ ก็จะพูดถึงกำหนดการนะครับอีกสักครู่นะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับซึ่งวันนี้ก็ท่านนายกมอบหมายให้ท่านประสิทธิ์นะครับสินโสภาคนะครับได้ นำไปสู่พิธีจุดธูปเทียนนะครับพร้อมกับถวายน้ำชานะครับแล้วก็ตามมาด้วยพิธีส่งเก้งนะครับสวดมนต์จีนแล้วก็อ่านราชโองการนะครับในพิธีทักซอนะครับโดยคณะกรรมการของ ศาลเจ้าจุ้ยตุยตะโบเก้งนะครับต่อจากนั้นก็เป็นเสียงทายนะพิธีบอกโป้ย บอกโป้ยนะครับโดย ท่านประสิทธิ์สินสวภาคนะครับประธานในพิธี แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นการแสดงกาเล่นะครับ เชิดทุนกระบอกจีนนะครับนะหมายถึงว่าอวยพร ผู้เข้าร่วมในพิธีนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแก่ตนเองและก็ครอบครัวนะครับทางนี้ท่านก็จะมีคุณบุญบุญเกิดบุญเกิดนะครับองค์ปรึกษานี่ก็จะเป็นคงน่าจะเป็นบุตรชายของไปเท้านะไปเท้าไปเท้าก็อายุท่านมากนะครับ ท่านก็เป็นบุคคลที่น่าน่านับถือน่ายกย่องนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็ประธานในพิธีก็นำไปสู่การถวายกระดาษกิมทองแล้วก็เผากระดาษกิมแล้วก็ หักต้นอ้อยนะครับแล้วก็ตามมาก็จุดประทัดส่งหยกของส่งเตแล้วก็ประธานในพิธีก็ นำไปสู่การแจกผลไม้นะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับช่วงนี้ก็เชิญน้อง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 ปอนครับเชิญ
ครับ คิดว่าถึงเวลาเหมาะสมแล้วนะครับ ก็จะนำทุกท่านนะครับ ตั้งจิตตั้งใจเข้าสู่ของช่วงพิธีการนะครับใน ลำดับแรกนะครับ ขอเป็นการจุดเทียนคู่นะครับ ในการนี้ขอเชิญท่านประสิทธิ์สินสวภาค รองนายกเทศมนตรี
ครับผม
นครภูเก็ตขอเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญครับผม ทุกท่านก็สามารถที่จะส่งจิตนะครับจิตมายังท่านรองนายกนะครับ ถือว่าเราก็มีส่วนนะครับในการอธิษฐานจิตร่วมกับท่านด้วยครับเพื่อความเป็นมงคลกับ
นะครับท่านประธานก็ได้จุดเทียนคู่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณท่านรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตมาณโอกาสนี้นะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการ จุดนะครับเทียนนะครับเครื่องบูชานะครับโต๊ะไหว้ประชาชนนะครับในการนี้ขอเรียนเชิญท่านนิพนธ์แจ้งเอี่ยมรอง